พอการเมืองไทยมันนับถอยหลังเข้าไปสู่การเลือกตั้งเราต้องยอมรับนะคะว่าการต่อสู้ทางการเมืองหรือแม้กระทั่งการสาดโคลนทางการเมืองเนี่ยเราจะมีให้เห็นเยอะมากเพราะฉะนั้นการติดตามข่าวเองก็จะต้องเกาะติดประเด็นที่มันมีหลักฐานอย่างชัดเจนนะคะทีนี้ตัดภาพมาการเมืองในปัจจุบันพี่สำราญคือเราต้องยอมรับว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ยคุณอนุทินขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะว่าพรรคประชาชนเนี่ยโหวตยกมือให้แต่ว่าไม่ร่วมรัฐบาลแต่ช่วงนี้เราก็จะเห็นว่าพรรคส้มเองเนี่ยก็ซัดไปที่รัฐมนตรีในรัฐบาลแบบฉ่ำๆมากเลยนะคะผิดถูกยังไงเนี่ยอันนี้เราไม่ทราบเพราะว่าเรายังไม่เห็นหลักฐานแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากรองเอาเฉพาะเนื้อในจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ข้อกล่าวหาที่บอกว่ามันมีนักการเมืองในรัฐบาลชุดนี้เข้าไปเกี่ยวข้องกับทุนสีเทามันมีความจริงหรือไม่จริงมากน้อยแค่ไหนนะคะในช่วงนี้เราจะพูดคุยกับแหล่งข่าวอีกท่านหนึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอดีตนายทหารด้านความมั่นคงนะคะนั่นก็คือพลโทภราดรพัฒนถาบุตรเลขาธิการสมช.ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะเสแมวคะ
ครับ เดี๋ยวครับเสแมวครับ
ครับสวัสดีครับสำราญครับสวัสดีครับคุณหมิวครับยินดีครับพี่แมวเสแมวครับ
อ่ะเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปเอาแบบนี้ก่อนวันก่อนพรรคประชาชนเขาเปิดแคมเปญมีส้มไม่มีเทาอ่ะในมุมของเสแมวเนี่ยมองแคมเปญนี้ยังไงคะ
มองว่าถูกที่ถูกเวลาครับ
อืมยังไงคะ
แล้วเป็นตัวที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการเมืองใหญ่ได้ ตรงนี้ถ้าเขาดำเนินกลยุทธ์โหมโรงและดำเนินการต่อเนื่องเพราะสภาพของความเป็นจริงในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ประชาชนมีความเชื่อไปแล้วว่ากระบวนการสแกมเมอร์เนี่ยมีฝ่ายการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับไอ้สแกมเมอร์เนี่ยมันเป็นภัยคุกคามมิติใหม่ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยที่เราเผชิญเนี่ยนะครับไอ้ความภัยคุกคามมิติใหม่เนี่ยมันก็ยากลำบากอยู่แล้ว แต่เราเนี่ยดันมีไอ้ภัยคุกคามของเดิมอยู่นะครับที่เป็นสิ่งมาบั่นทอนนั่นก็คือภัยคุกคามที่เกิดจากสนิมเนื้อในตน ไอ้ภัยคุกคามตัวนี้ มันทำให้ฝ่ายการเมืองเจ้าหน้าที่รัฐพ่อค้านักธุรกิจเนี่ยไม่ได้เคยจางหายไป แล้วมันก็มากัดกร่อนไปผสมโรงกับไอ้ภัยคุกคามใหม่ไอ้สแกมเมอร์นี่ล่ะ
อือหือ
มันทำให้ไอ้สแกมเมอร์เนี่ยถึงลุกลามลุกลุกลามไปอย่างน่าสะพรึงกลัวใช่ครับผมครับ
เออแต่ว่าอ่ะเมื่อกี้เสแมวบอกว่าคือจริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่าคนที่ฟังเนี่ยเขาก็เชื่อไปแล้วเนาะว่าสแกมเมอร์เนี่ยเบื้องหลังเนี่ยมันมีไทยเทาแล้วอาจจะเป็นนักการเมืองระดับสูงด้วยคือตรงนี้เนี่ยแล้วความเป็นไปได้ตามข้อเท็จจริงเนี่ยเสแมวพอจะมีข้อมูลอะไรที่แบบอยากจะบอกท่านผู้ชมไหมคะ
อ้าวก็มันเห็นไม่ได้ยุ่งยากนะจากกรณีที่ทางสหรัฐอเมริกาจัดการกลุ่มปริ้นกรุ๊ปก็ตามนะครับ
ครับ
จัดการในประเด็นชี้เป้าแบงก์ บี ไอ ซี ก็ตามและและแบงก์ บี ไอ ซี ก็เห็นมีความต่อเนื่องกับคนไทยก็ตามและกลุ่มปริ้นกรุ๊ปเนี่ยมันเชื่อมโยงกับธุรกิจในไทยก็ตามจริงๆตัวนั้นล่ะมันเป็นสิ่งบอกเหตุที่ค่อนข้างชัดและเพียงแต่ว่าของสหรัฐเนี่ยถ้าเขามีการประกาศรายชื่อมาของไทยเนี่ยมันอาจจะยังไม่ไปเสียบอยู่ในสี่สิบกว่ารายชื่อ แต่ถ้าไปต่อเส้นเงินจากไอ้สี่สิบกว่ารายชื่อ รับรองได้ว่าเห็นในคนไทยแน่ๆที่ว่าไอ้เจ็ดคนเนี่ยพอไปต่อเส้นเงินจากไอ้สี่สิบกว่าคนนั่นนะครับเพราะว่าตัวการใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเบนสมิธเนี่ยถ้าไปลากต่อจากเบนสมิธเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเห็นเข้าลางของคนไทยเลยที่ว่าเจ็ดชื่อปัจจุบันเนี่ยลามไปถึงสิบเอ็ดชื่อไปแล้วด้วยซ้ำไปครับ
อืม
อืมอย่างล่าสุดเนี่ยประเด็นใหม่ที่พรรคประชาชนเปิดมาก็คือการ โกงโควต้าหวยนะคะของทหารผ่านศึก ซึ่งก็เหมือนมีการพาดพิงไปถึงนักการเมืองในรัฐบาลอีกแล้วว่ะเสแมวคะ
อ่าก็ถูกต้องเพราะตัวเจ้าตัวเองก็ยังประกาศเลยว่าตัวเองก็มีรายได้มาจาก เรื่องของสลากกินแบ่ง นะครับตรงเนี้ย ไอ้ตัวโต้โผใหญ่ที่เป็นฝ่ายการเมืองนะตอนเนี้ยที่ประชาชนน่ะเชื่อว่าจะเชื่อไปแล้วว่าจะเกี่ยวข้องแล้วก็มีชื่อผู้แทนอักษรย่อซึ่งตัวคนก็เห็นชัดว่าไปอยู่พรรคไหนฉะนั้นถ้ามีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจของนักการเมืองคนเนี้ยรับรองว่าเดินต่อไม่ได้เดินต่อไม่ได้ไม่พอนะจะทำให้พรรคของเขาเนี่ยเดินต่อไม่ได้ด้วยและก็จะมีเหตุอันเป็นไป ทำให้การเลือกตั้งข้างหน้าที่วาดเป้าวาดหวังไว้เนี่ยรับรองจะไม่สำเร็จฉะนั้นไอ้แคมเปญตัวนี้สโลแกนมีส้มไม่มีเทาเนี่ยเป็นสิ่งที่ เรียกว่าฝ่ายที่อยู่ในไอ้กลุ่มสีเทาทั้งหลายเนี่ยว้าวุ่นหวาดหวั่นแล้วยังเชื่อมั่นนะว่าตอนนี้เหมือนคล้ายๆรัฐบาลเนี่ย ยังยึกยักไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะว่ามันเกี่ยวข้องเป็นภาพเกี่ยวข้องกับรัฐบาลอยู่แต่สุดท้ายเนี่ยเชื่อว่าการรณรงค์ไอ้มีส้มไม่มีเทาเนี่ยจะต้องทำให้นักการเมือง ที่เกี่ยวข้องกับสีเทาเนี่ยต้องจะต้องหลุดไป โดย รัฐบาลเองนั่นแหละจะต้องเป็นคนจัดการจะเต็มใจไม่เจ็บเต็มใจก็ตามนะครับไอ้คำว่าไม่เต็มใจเนี่ยหรือจริงๆเนี่ยอาจจะมีนัยยะแอบแฝงต้องการจะจัดการไปซะเลยด้วยก็ได้
เสแมว
ฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเรื่องการเมืองใช่ครับผมครับ
เสแมวอ่านใจ วัดใจพรรคส้มไหมได้ไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นรายบุคคลนะรายบุคคล เป็นไปได้ไหมหรือว่าหรือว่ายืดทอดเวลาไปจนถึงสนามเลือกตั้ง
ครับ คือยังเชื่อมั่นถ้ามีการเป็นรายบุคคลและกระแสปัจจุบันนี้ยังเป็นไปได้เพราะในแง่กรณีรัฐธรรมนูญเนี่ยเอาละเป็นเป้าหมายหลักของพรรคส้มนะครับซึ่งอาจจะมีเปิดวิสามัญในระหว่างทางนี้ด้วยเพื่อเร่งรัดจนไปแต่ในสถานการณ์เนี้ยเขามองว่า
ใช่ใช่
ถ้าในกรณีไอ้มีส้มไม่มีเทานะครับแล้วมันลื่นไหลได้ดีทำให้รัฐบาลต้องมีอาเซียนความเป็นไปเกิดการเลือกตั้งเร็วกว่าปกติไอ้เรื่องรัฐธรรมนูญจะกลายเป็นเรื่องรองเลย เพราะอันเนี้ยมันจะทำให้เขา มีโอกาสชนะแบบท่วมท้นสองร้อยขึ้นขึ้นไปได้เลย
อืม
อันเนี้ยอยู่ที่กลยุทธ์ของเขาส่วนเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยพอได้อำนาจเบ็ดเสร็จเต็มๆเนี่ยมารณรงค์ใหม่เนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องยากเพราะมันจะไปโดนใจประชาชนอยู่แล้วที่ต้องการให้จัดการสีเทาแล้วทุกคนก็จะเข้าใจว่าเพราะไอ้รัฐธรรมนูญเนี่ยก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดบรรยากาศของการเมืองสีเทา ฉะนั้นไปรณรงค์จัดการเรื่องรัฐธรรมนูญตอนหลังเนี่ยมันก็จะสามารถ อะไรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ไม่ได้เป็นอุปสรรคฉะนั้น ให้การเดินกลยุทธ์ตัวสีเทาเนี่ยสำคัญถ้าเข้าโหมลงเป็นให้จังหวะเป็นและตัวบุคลากรถูกเป้าถูกต้องถูกตัวนะอันเนี้ย รับรอง นำไปสู่เป้าหมายของชัยชนะการเมืองใหญ่ได้เลยใช่ครับ
สมมติสมมตินี่สมมตินะขออภัยเกิดฝ่ายพรรคพรรคส้มเนี่ยนะพรรคประชาชน
ครับ
อภิปรายคุณธรรมนัสคนเดียวไม่ไว้วางใจนะ
ครับ
คุณอนุทินจะกล้าแลกก็ด้วยการยุบสภาไหม
ครับ
<laughs> เซแมวคิดว่า
ไม่ยุบ
ไม่ยุบนะ
ไม่ยุบละครับจะปล่อยให้ธรรมนัสมาเสร็จไปคนเดียวแล้วพรรคสีน้ำเงินเลยยิ้มไปเลย
อ๋อ
ยิ้มไปเลยนะ ยิ้มไปเลยหลายๆพรรคเพราะว่าพรรคที่คุณธรรมนัสมีส่วนสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยโอ้จะมีความถดถอยไปเลยที่ตั้งตัวเลขตั้งเป้าหมายอะไรไว้เนี่ย เท่ากับอาจจะไม่ได้อยู่ในสนามแข่งขันไปด้วยซ้ำเลย
โอ้เกมนี้นี่
เพราะพรรคนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เถ้าแก่คนเดียวเหมือนกันไม่ได้ต่างจากพรรคเพื่อไทยอ่ะ
อ่าฮะ
ขึ้นอยู่กับเถ้าแก่คนเดียวเหมือนกันใช่ครับ
ตอนนี้เสแมววัดวัดคิดว่าเขาจะ อภิปรายไหมจะยื่นไหม หรือว่ายังก้ำกึ่ง
อันเนี้ยมันอยู่ทั้งพรรคส้มกับพรรคแดง
อืม
ถ้าพรรคแดงหยิบชื่อนี้มาเปิดเกมนะมันยากที่พรรคส้มจะปฏิเสธเพราะตัวเองก็มีการสื่อสารทางการเมืองให้กับพี่น้องประชาชนว่าบุคคลตัวนี้เป็นบุคคลต้องสงสัยอยู่แล้วอ้าวถ้าเกิดพรรคแดงเขาหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาเขาซัดเข้ามาคนนี้คนเดียวอ่ะ แล้วถ้าพรรคส้มไม่ขับเคลื่อนอ้าว ไอ้ตัวเลขที่คาดจะหวังได้สองลงสองร้อยมันเลยจะกลายเป็นมุมกลับเลยถอยไปตัวเลขเดิมหรืออาจจะต่ำกว่าเดิมไปเลยใช่ครับ
อืม
มันก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งนะคะเสแมวอย่างหลายประเด็นที่พรรคประชาชนเปิดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักการเมืองสีเทาเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์แล้ว
ครับ
ครับ
ก็ล่าสุดมาเรื่องของโควต้าหวยของทหารผ่านศึกเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยก็มองว่าเรื่องนี้มันเป็นการ discredit ทางการเมืองเพราะว่ามันมันกำลังใกล้เลือกตั้งเสแมวมีความเห็นยังไงกับประเด็นนี้คะ
อ่าอันนี้ใช่เลยสิครับเพราะมันเป็นการดิสเครดิตแต่ปัญหามันคือว่ามันมีข้อเท็จจริงอยู่จริงๆไง ถ้ามันดิสเครดิตปล่อยข่าวออกมาแล้วประชาชนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเต้าข่าวเนี่ย อ่าอันนี้ก็ไม่เกิดพลัง แต่ณสถานการณ์เนี้ยเชื่อประชาชนเชื่อไปแล้วคือร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะว่าไอ้ข่าวที่ออกมาเนี่ยมันเป็นข่าวจริง
อืม
ฉะนั้นไอ้ข่าวจริงเนี่ยแหละมันส่งผลกระทบต่อการดิสเครดิตทางการเมืองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันใช่ครับ
แม้ว่ามันจะยังไม่ถึงขนาดมีหลักฐานแล้วก็เอาผิดแบบมัดตัวใครได้จริงๆจังๆเนี่ยนะคะเสแมว
อ่าใช่ครับเพราะการเมืองเป็นเรื่องของความเชื่อ เท่านั้นนะขอให้มีความเชื่อแล้วไปพิสูจน์ทีหลังยังได้ แล้วถ้าเกิดไปพิสูจน์ตัวว่ารอดก็ปรากฏว่า มันผ่านไปเสียแล้วก็มีเหตุอันเป็นไป
ปัญหาคือคนเชื่อไปแล้วอืม
ก็เป็นไปได้ทั้งนั้น นั่นแหละการเมืองจำไว้เลยหัวข้อสำคัญคือความเชื่อ
อย่างนี้ท่านนายกควรจะต้อง ปรับยังไงไหมคะต้องปรับรัฐมนตรีที่อาจจะมีชื่อเข้าไปเกี่ยวข้องกับปมประเด็นออกไปหรืออาจจะจริงๆมันก็ไม่แฟร์กับรัฐมนตรีท่านนั้นนะเสแมวนะ
ถ้าถูกต้องนายกเช็คข่าวอย่างเดียวว่าขอให้ไม่มีตัวเอง ถ้าไม่มีชื่อที่เกี่ยวข้องกับอภิปรายไม่มีตัวเองนะ รับรองได้มันมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนโดยเจ้าตัวคนนั้นต้องลาออกไปเองหรือนายกจะปรับเปลี่ยนก็ไม่เป็นไร แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนายกต้องมั่นใจว่าเฮ้ยไม่มีชื่อของตัวเองเพราะถ้าไปมีชื่อปั๊บอบรรลัยเลยยุบสภาไม่ได้พอมันเกิดเข้ากระบวนการไปแล้ว นายกเช็คอย่างเดียวถ้าไม่มีชื่อตัวเองแล้วถ้ามีชื่อคนอื่นที่เป็นล่อแหลมและสังคมเชื่อว่าจะเป็นเช่นนั้นเนี่ยยังไงนายกก็ต้องจัดการเพราะได้แต้มไปร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ครับผม
ครับ แต่เขาบอกว่าถ้าพรรคแดงพรรคเดียวนี่อาจจะไม่กล้าก็ได้นะเสียแมวเพราะว่าหยิกเล็บเจ็บเนื้อแล้วก็โดนโดนย้อนคืนอ่ะ
ตอนตอนนี้
เป็นไม่ได้ไหม
อันนี้แหละคือท่วงทำนองแต่ถ้าพรรคแดงกล้านะ เป็นอีกมุมกลับเลยนะ
อ๋อ
ไอ้คะแนนที่มันทรุดๆลงไปเนี่ยจะขยับขึ้นมาพอควรใช่ครับ
ยังกลับมาได้เหรอคะพรรคแดง
ยังพอได้แต่ว่าที่จะไปเหมือนอดีตเลิกพูดไป
อืมนะฮะ
อืม
แต่หมายความว่าได้สามสิบอาจจะขยับมาเป็นสักสี่สิบอะไรอย่างนี้
ครับ เอาละครับน้องเหมียวขอมาคอมเมนต์สักสองนาทีได้ไหมฮะมีมีเรื่องสแกมเมอร์อีกไหม
ได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะครบถ้วนแล้วค่ะ
อ่าครบถ้วนแล้วนะสแกมเมอร์นิดเดียวท่านเสแมวคือเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ย อาร์ บี ซี เขาก็ประชุมกันโอ้กองทัพภาคสองกองทัพภาคสี่ของเขมรนะนะแล้วก็มีข้อตกลงกันว่าจะถอน อ่าจรวดปืนใหญ่รถหุ้มเกราะ ก็มีไทม์ไลน์ เรียบร้อยจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมเป๊ะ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 เสแมวประเมินยังไงเป็นไปได้ไหมครับ
ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะว่ายังวางใจไม่ได้เช่นเดียวกัน
ครับ อืม
แต่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีและดูจากองค์ประกอบที่มันบังคับวิถีคือจากการที่ประธานาธิบดีทรัมป์มาลงนามสัญญานะครับไอ้เรื่องประกาศความสัมพันธ์ตรงนั้นเนี่ยไอ้ลงนามในประกาศความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ย
อืม
มันก็ถือว่าเป็นเหตุปัจจัยที่เออมันน่าจะเกิดขึ้นจริง แต่คาดหวังว่ามันจะสำลิดผลร้อยเนี่ยก็ยังให้น้ำหนักว่าไม่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าพฤติการที่ผ่านมาเนี่ยมันยากที่จะวางใจกัมพูชาได้ใช่ครับ
อืมคิดคิดว่าเขาจะถอนจริงๆไหมหรือว่าถอนแบบรับลวงพรางนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทำไลฟ์สด สร้างภาพอะไรประมาณนี้หรือว่าน่าจะ
อันเนี้ยเชื่อว่าเขาถอนแต่มีบางจุดที่เป็นปัญหาและเขาจะไม่ถอนเช่นสมมติกรณีปราสาทตาควายอย่างนี้นั่นแหละจะเป็นตัวเป็นปัญหาแล้วเราต้องมาดูที่หนองจานหนองหญ้าแก้วอีกระดับหนึ่งว่ามันจะมีความคืบหน้าอะไรอย่างไรใช่ครับผมครับ
เพราะสัตว์ตาควายนี่นี่มีพี่น้องเขาหึ่มหึ่มกันเยอะว่าเราจะต้องสูญเสียหรือเปล่าเมื่อเราถอนกำลังออกมาเนี่ยถอนอาวุธออกมาเนี่ย
ไอ้สูญเสียคงไม่สูญเสียเพราะเราเพียงแต่รอจังหวะว่าถ้ามันมีเหตุเกิดขึ้นเมื่อไหร่ทำให้เรามีการสามารถไปดำเนินการในสิทธิ์ของเราคือการป้องกันตน ได้เมื่อไหร่ตรงนั้นน่ะอยู่ในวิสัยที่เราเอาคืนได้แน่นอน คือถ้ามันขอให้มันมีเหตุขึ้นมา ดังนั้นตรงนี้อาจจะหงุดหงิดหน่อยว่าแหมมันยังไม่ได้คืนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่วันใดที่มันมีเหตุให้เกิดเหตุว่าเราป้องกันตนได้รับรองได้วันนั้นน่ะเราได้คืนได้ครับผม
สรุปว่าเสแมวยังให้น้ำหนักข้อตกลงไปสู่สันติภาพที่มาเลเซียว่าเป็นเครื่องบังคับวิถีให้เขมรไม่กล้าเบี้ยวประมาณนั้น
อ่าดีกว่าเดิมในอดีตแน่นอนนะครับ เรียกว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะคืบหน้าอะไรต่างๆเนี่ยไปถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แต่ถ้าเป็นจากเทียบกันในอดีตตั้งโอ้ถ้าไม่มีมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มี เอ โอ ที ไอ้ผู้สังเกตการระดับตัวแทนอาเซียนไอ้ตัวนี้ยากเลย แต่มีไอ้สองตัวเนี้ย
ครับ
เชื่อว่าความคืบหน้าการพัฒนาการจะเป็นไปในเชิงบวกเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับผม
อืม รวมทั้งหนองจานหนองหญ้าแก้วด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับเนี่ยเราดูแค่กลางเดือนพฤศจิกาไปเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยยังเชื่อมั่นนะในศักยภาพของกองทัพเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่เขตพื้นที่เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วมันเป็นการบังคับใช้กฎหมายของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ไปสัมพันธ์กับไอ้ตรงเส้นเขตแดน ฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องไปกังวลเพียงแต่ว่าเป็นจังหวะเวลาเท่านั้นเอง เพราะมันเป็นการปฏิบัติการภายในพื้นที่ของเราประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับผมครับ
ไอ้หมุดจำลองเนี่ยจะสร้างปัญหาให้กับ ความเชื่อใจของพี่น้องประชาชนหรือเปล่า
อาก็คงไม่เพราะเป็นในทางเทคนิคที่สามารถอธิบายความน้องประชาชนให้เห็นชัดได้เพราะว่าการที่จะขึงแนวตามภูมิประเทศมันต้องปักหมุดชั่วคราวแน่นอน เพื่อให้มีความเพราะว่ามันต้องพื้นที่มันไม่ได้เรียบตรงนี่ครับแต่ถ้าลากในกระดาษเนี่ยมันง่ายลากตรงหมุดหาหมุด
ครับ
แต่ในพื้นที่จริงเนี่ยมันถึงต้องมีหมุดชั่วคราวขึ้นแต่มันจะเป็นตัวพิสูจน์ยืนยันว่าเออใช่ตรงโน้นนี้หลบตรงนี้ตรงโน้นนี้หลบตรงนี้ตรงซ้ายขวาซึ่งอันเนี้ยด้วยเหตุด้วยผลพี่น้องประชาชนเข้าใจได้ใช่ครับ
เอาละน้องเหมียว
ขอบคุณนะคะวันนี้ขอบพระคุณเสแมวนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะพลโทภราดรพัฒนถาบุตรนะคะก็แยกออกเป็นสองประเด็นนะคะประเด็นแรกเป็นเรื่องการเมืองการตรวจสอบของพรรคประชาชนตอนนี้เสแมวก็ยอมรับว่าคือมันก็เป็นการเมืองใกล้เลือกตั้งแต่สิ่งสำคัญก็คือ
ครับ
ถ้าเปิดประเด็นมาแล้วแล้วมันทำให้คนเชื่อไปแล้วเนี่ยรัฐบาลต้องเร่งแก้เกมสร้างความเชื่อมั่นกลับมาให้ได้ค่ะ
คนถามกันเยอะว่าพรรคส้มพรรคแดงกล้าไหมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ ตอบยากเหมือนกันน้องเหมียวคิดว่ากล้าไหม
พรรคแดงนี้ดิฉันว่าไม่กล้า <laughs> แต่พรรคส้มนี่
พรรคส้มไม่แน่
ต้องวัดใจนะแต่ถ้าเกิดว่าเปิดประเด็นมาขนาดนี้แล้วคุณไม่ทำอะไรเลยไม่ไปยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ตรวจสอบไม่หาหลักฐานมามันก็จะถูกมองได้ว่ามันเป็นการเล่นเกมการเมืองมากเกินไป
จริงๆเขายังมีทางเลือกอีกอันหนึ่งนะ
คืออะไรคะ
หนึ่งห้าหนึ่งคืออภิปราย
โดยไม่ลงมติ
ลงลงมติถ้าหนึ่งห้าสองเนี่ย
ไม่ลงมติ
ไม่ลงมติ
อ๋ออาจจะเลือกหนึ่งห้าสองใช่ไหม
อาจจะใช้หนึ่งห้าสองก็ได้
ส่วนเมื่อกี้นี้เรื่องกัมพูชาเสแมวก็คือยืนยันว่าเราก็คือทำแบบนี้ดีแล้วถูกต้องแล้วเป็นไปตามจังหวะแล้วก็กติกาสากลโดยใช้โลกล้อมกัมพูชานะคะ
ครับ